สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสนาพาม่วน หนึ่งย่องสารของวนวายเว็บสมนาฟอร์ยูเน็ต วันนี้ มีภารกิจสองอย่างด้วยกันครับ อย่างแรกครับไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งตลาดนัดโคกระบือที่ บ้านเตานอนะครับ กับภารกิจที่สอง คือไปสวนไปฟาร์ม วันนี้นัดกับอาจารย์เอกครับ อาจารย์เอกรินทร์มาดาโตครับวันนี้อาจารย์เอกจะไป ดูในส่วนของ ฟาร์มหอย ของอาจารย์โทนี่ แล้วก็จะไปทำลาบเป็ดให้กิน วันนี้ อาจารย์อุ๋งจะพา แฟนคลับกินลาบเป็ด เดี๋ยวติดตามรับชม รับฟังรับชิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ มานากันได้สัน
ฮะ
เสวนาครับวันนี้
อ่า
อาจารย์เอกรินทร์นะครับ
เชฟครัวขั้นเทพ
กับ
สีภรรเมีย
สีภรรยาท่านและก็ลูกสาวคนสวยท่านนะครับ ได้มาเยี่ยมเยียนฟาร์ม สามสีสามสาวฟาร์มแล้วก็ฟาร์มหอยอาจารย์โทนี่นะครับ ก็มาแล้วก็ต้องทำหน้าที่พ่อครัวด้วย
ครัวครัวครัวขั้นเทพมาเองครับ
นะครับ ครัวขั้นเทพนะครับ ตอนนี้กำลังหั่น เครื่องในเป็ดนะครับ น้ำลายผมไหลแล้วครับ อันนี้ตอนนี้หั่นเครื่องในหั่นหนัง ในส่วนของเป็ดนี่เราทำมาแล้วใช่ไหมครับเราสับมาแล้วใช่ไหม
ต้มมาเรียบร้อยครับ
ต้มมาแล้วสับมาแล้ว
พร้อมหั่นครับ อันนี้
โอ้พร้อมหั่น
อันนี้คือเนื้อ เนื้อที่ปรุงรสมาแล้ว สูตรพิเศษจากครัวขั้นเทพครับ
โอ้ เอาโอเคครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อ่าพร้อมใส่แค่มะนาวพริกน้ำปลาแค่นั้นเองครับ นิดหน่อย
อันนี้คือคือถุงลาบหรือไม่ใช่หรือคนอย่าง
ไม่ไม่ใช่ครับ เป็นเนื้อ เนื้อรวนมา
โอ้เนื้อรวนเนื้อรวน
ครับ
เนื้อรวนโอเคครับ
ปรุงรสเรียบร้อย
โอ้เดี๋ยวกินครับ
เติมแต่งนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับ
อืม เออโอเคเลยครับ นี่ อันนี้เป็ด เป็ดซื้อมาหรือเป็ดอยู่สวนอยู่ไร่
เป็ดแมคโครครับ
เป็ดแม่โค เอาไอ้ที่เลี้ยงไว้เยอะหมดไปแล้วสิ
หมดแล้วครับ หมดล็อตแล้ว
มันเป็นตัวหรือเปล่าครับเป็ดแมคโครนี่
แยกแยกชิ้นมาเลยครับ แยกส่วน ส่วนเป็นหนัง เนื้อ เนื้อบดสำหรับลาบกึ๋นตับอะไรพวกนี้มีครบหมดครับ เลือกได้เลย
ไม่เขาไม่ใช่ผสมไว้เดี๋ยวเราเลือกซื้อ
เราเราเลือกซื้อมาเป็นเป็นอย่างแต่ละอย่าง
โอ้เลือกซื้อมาเป็นอย่างนะครับถ้าใครอยากจะทำนะครับตอนนี้วิธีการคือต้ม ต้มนะครับแล้วก็รวนเนื้อ
ครับ
เออแล้วก็มาหั่น เพื่อที่จะคลุกเคล้า ให้กลายเป็นลาบ
อีกชั่วพริบตา อ่านี่ก็
บีบมะนาวนะครับบีบมะนาวบีบมะนาวครับ
ใส่มะนาวเข้าไปนะครับปรุงรสแล้วนะ
อืม
ก็ หยดน้ำปลานิดหน่อยเพราะว่าปรุงมาเรียบร้อย พ่อให้หูว่าใส่
อืมก็หัวใส่
แล้วก็มีพริก เอาพริกไอ้นั่นน่ะ
อันนี้พริกป่นนะครับ
มันหมดแล้วเราไม่ใช่เหรอ
พริกป่น
พริกป่น
นะครับ
หรือบ้านเอ้าบ้านเอ้าเอิญพริกผง
ผงอ่ามัก เผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย
อืม พอดีพอดีเอาพอดี
อ่ามักเผ็ดหอดตีสองตีสามก็ใส่เอาเด้อครับ อ่า อันนี้ก็โคน
เราฟังเสียงคนไหม ตรงคืออยู่ คือพ่อข้าอยู่ อยู่บ้านไปได้กินนี่เมียหรือผัว
<laughs>
โอ้
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ยเรียบร้อยเอาหั่นผักใส่ตัวบัดนี้
เดี๋ยวซิมมันก่อน โอ้ เดี๋ยวต้องจัดจานอีกจังหน่อย
บีบมะนาวตืมครับ
โอเค
เอาแล้วลูกกินยังบัดนี้ลูกคือ ลูก
เอาของแคทตึงเขาแล้วว่าถ้าได้กินอันนี้เราแม่คือไม่ได้เอาของ
เอาคือเอาเพชรไปก่อน
บ่ได้แบ่งให้
เออ
ไหน
สาวน้อย
มาเป็นยัง
ไม่เหรอแล้วเขาหิวค่อยสั่งแล้วกัน
เรียบร้อยครับ
เอาละครับเอาผักเอาผักใส่หน่อยผักใส่หน่อยให้สมเหตุสมผลหน่อย
พร้อม
เอานั่นบ่มันหอมเด้อ
ค่อยโรยหน้าโอ้
เออนี่
โรยหน้าก็พอครับไม่ต้องคน
ใช่ไหม
ครับ
อืมอ่า
เพราะมันมันจะทำให้ ลาบเป็ดเสียเร็ว
ทำ โอเค
ครับผม
มันบ่เสียดอกเขาเดียวก็เบิดแล้ว
<laughs>
โอ้ยเป็นเสียคักวะคุณ ดูครับดูโอ้มีตอนยังไงคุณเนี่ยอืม ลูกโดด ให้เบิ่งเสียงน้ำลายไหลไหม โอ้ยเบิ่งเด้อ อืม แซ่บอีหลี อืม
สมซื้อขั้วขันเทพบ่
อืมอืมเอาท่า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 ปั่นเลือดเลย
<laughs> โอ้ได้น้ำรองอีกต่างหากโอ้
โอ้โหเขาท่า เยี่ยมครับ